สวัสดีครับ และเจอกันอีกแล้วนะครับ ผมยศ BMW Genius นะครับ และวันนี้ครับผมนำเคล็ดลับดีๆในการใช้รถครับ หรือพูดง่ายๆว่าผมจะพามาดูเรื่องการบำรุงรักษารถครับ ว่าถึง due service เมื่อไหร่นะครับ ดูยังไงง่ายๆครับ ตามผมมานะครับ อย่างคันนี้เรานั่งอยู่นี้แหละครับ ในรถของ X1 หรือ BM ทุกรุ่นครับ เวลาที่เราจะ ดูว่าถึง due service ยังไงเนี่ย ดูแค่ง่ายๆตรงนี้ครับ แค่ทุกครั้งที่สตาร์ทรถครับ ผมเหยียบเบรกผมกดปุ่มสตาร์ทครับ จะมีรถสีขาวขึ้นมาคันนี้ครับนะครับแล้วมีคำว่า service ตรงนี้นะครับ ขึ้นมาประมาณ 3-5 วินาทีเนี่ย ทุกครั้งครับที่ขึ้นมาเนี่ยรถจะต้องเป็นสีขาว ถ้าเมื่อไหร่ครับที่รถเป็นสีเหลืองล้อมรอบนะครับ มีสีเหลืองล้อมรอบหรือเป็นสีเหลือง ให้ลูกค้าคำนึงว่าตอนนั้นถึง due service แล้วนะครับ เมื่อถึง due service แล้วครับ เราควรจะนัดหมายคิวครับ เพราะว่าช่วงสีเหลืองเนี้ยจะมีระยะเวลาอีกอย่างน้อยครับ 1-2,000 กิโลก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ แต่ถ้าเป็นสีแดงคือ overdue ผม ไม่อยากให้เกินถึง overdue เพราะว่าบางทีบางกรณีอาจจะมีปัญหาหรือมีประเด็นกับทาง BM Thailand ได้ ถ้าเราติดลบสีแดงบ่อยๆ หรือเยอะเกินไป ถ้าเกิดเครื่องยนต์มีปัญหาหรือ accident warranty อาจจะวอยได้นะครับ เกี่ยวกับตัวของเครื่องยนต์นะครับ และเมื่อเราเห็นสีเหลืองขึ้นที่หน้าจอแล้ว ทีนี้เราจะดูยังไงครับว่ามันคืออะไร เข้าที่ ตัว My Vehicle ครับ นะครับ หมุนไปที่ Vehicle Status ครับ ทีนี้เราก็หมุนเข้าไปดูที่ตัวของ Service รูปรถนะครับ กดเข้าไปแล้วเนี่ย จะเห็น Service ก็จะดูว่าคือตัวอะไร ถ้าคำว่าโอเค เปลี่ยนเป็นสามเหลี่ยมสีเหลือง คือตัวนั้นคือตัวที่ถึง due service ครับนะครับ แล้วก็จะมีเลขกิโลบอกครับว่าอีกกี่กิโล หรือว่า เดือนถึงหรือปีถึง แต่ที่ผมบอกตรงนี้เพราะว่าผมไม่อยากให้คุณลูกค้าจำว่า เลขกิโลต้อง 10,000 กิโลแล้วเข้า 20,000 แล้วเข้าไม่ใช่ครับ รถจะประมวลผลจากการใช้งานของเรานะครับ ขึ้นอยู่พฤติกรรมการขับขี่ การจราจรการใช้งานรถทั้งหมด บางที 6-7,000 กิโลให้เปลี่ยนแล้วก็เคยมีนะครับ เพราะฉะนั้นฝากเป็นเทคนิคการใช้รถนะครับ วันนี้ผมยศและทีม BMW Genius ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่สาระน่ารู้ดีๆ คลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ